สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอชิกกกอกนะคะ วันนี้นะคะ ออกจากพื้นที่อีกแล้ว ด้วยรถคันนี้ ไป เราจะไปไหน ไปตลาด ทำภารกิจนี้ให้ เราจะไปตลาดที่ภูเรือคำนะคะท่านผู้ชม แอนแฟมิลี่นะคะพาไปเนาะ ด้วยรถนะคะ ไป ไปเงินไปทอง เก็บเงินเก็บทอง ทำภารกิจนี้นะคะ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ป้าไทยบ้านมาถึงแล้ว ถึงแล้วตลาด ตลาดภูเรือคำ
ตลาดแบบนี้แล้ว แอบก็ไม่มา ขับรถ
มองเก่ามองเก่า มองเก่าจอดเทียบท่า ที่เดิม
เนี่ย ขึ้นรถเราไปดูที่เขาขายหรือเปล่า
โอ้เนาะ
เป็นผักบุ้งแก้วก็ต้องเอา
เออเนาะ ไป
เอ๊ะ
เดี๋ยวมันไม่ทันเร็ว
ป้า
เดี๋ยวไม่ทัน
ไปดูว่าเขาเก็บกลับบ้านหรือของ หรือเขาเอาไปขายต่อที่อื่น หรือแม่ค้าไปซื้อไป มา
มันต้องได้เอาแหละ นะคะเห็นผักบุ้งแก้วนะคะเพราะว่าเรามา ตลาดวายแล้ว
ทำมาสั่ง
เรามาสาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าแม่ค้า ผักบุ้งนี่นะไปขายต่อบ่
อ๋อซื้อหน่อยค่ะ
อ๋อ
กำลังเก็บพอดีเลยค่ะจี
ซื้อ มีผักบุ้งมีอะไรบ้างโอ้ผักอันนั้น
เออ
เป็นตาแซ่บเลยป้าไทยบ้าน
อืม
จะเอาเท่าไหร่ เอากี่กรัม
3 กรัมก็พอ
ฮะ
3 กรัมก็พอแล้วใส่ในถุงเลย
บ่
อืม
ปลาทูก็มี
อืม
ปลาทูก็มีอันละ
เออ
เพราะว่าแกกำลังจะเก็บอืม
สี่เข่งละ 40 อันนี้ 20จ้ะ
อ๋อ
3 50จ้ะ
20 จ้ะ
เอามา350
50
อืม
ปลาทูก็มีตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่
ไปซื้อปลาทูไอ้นี่ไว้กินกันยัง
ผักโอ้ยค่อยจะออนผักเด้ หมดแล้ว
เหรอย่าทำอะไรกิน ทอดอร่อยไหม
ทอด ทอด
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยว
อืมทอดอร่อย
หาถั่วงอก
ถั่วงอกกับเนื้อหมู
ตามหาถั่วงอก
ตามหาถั่วงอกต่อ
วันนี้น่าจะเป็นออเดอร์ FC เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ
จ้า
นะ
นานๆเรา
สวัสดีค่ะมายามสายๆแล้ว
ก็ทานกันทั้งวังปู่นะจ้ะ
จะกินกันทั้งวังปู ถั่วงอกได้เยอะบ่คะ
บอจ้ะถั่วงอก
ถั่วงอกหมดตลาด
ถั่วงอกหมด ถั่วงอกหมดตลาด
ไอ้นี่เรามีใช่ไหมถุงนึง
มันมีอยู่
มี
มี
รู้อยู่ว่ามันมี แต่ถั่วเราไม่มีมีไหม
จ้ะ โอ้มันแปลว่าขาดตลาดอะไรนะเลยจ้ะมัน อะไร
พริกมีไหมย่า
หอม พริกในตะกร้าเราก็คือเยอะอยู่ได้ถุงเท่าเลยนี่นะ
35จ้ะ
บ่เอาบ่
มีเขามีงาคั่วขายด้วยย่า
เหรอโอ้
พวงละ40ค่ะ
อืม
อันนี้ถุงละ20บ่
จ้ะ
เอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้
เอาหนูไม่รู้หนูยังไม่ได้เข้าครัวเลยวันนี้
อ่ะเอาก็เอาเอาแบบนี้ จ้าสามอัน
สำรวจครัวหรือยัง
เพราะว่าเสือบอกว่าอันนี้
เหลือ
อันนี้มันหมดอันนี้นะกะทิอันนี้นะเป็นขายแบบเลือบอะ
โลละ 100จ้ะ
เออ
โลละ100เอาเยอะบ่ป้าที่บ้านอันนี้
ไหน
เอาแบบเลือ อันหัวหอมนี่นะหอมเฮานี่
หนูซื้อไปจุ่มนึงหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เออเอาไป
เอาเยอะไหม
ต้นหอมมือชีด้วยค่ะมีไหมมีอยู่นะมองไปเขียวๆในตู้เย็น
ต้นหอมผักชีเอามีอยู่แต่มันไม่ได้เยอะได้
อืม
มีอยู่ของเจ้ามีหรอเอาไหม
เอามาต้นหอมชีด้วย
ต้นหอมจี้หอมยางละ10 บาท
ใหญ่ใจดี
จ้า
เดี๋ยวเขียว กินทั้งบางคน ของชีอะไร ของยัง ของยังยาก
นี่พอแล้วเบอร์เท่านี้บอกค่ะเอาอีก ต้นหอมจ้านะ มึง
เอาอีกเท่านี้ แอนของบุ้ม
จ้าเด็กสมบูรณ์ ผักบุ้งตราเด็กสมบูรณ์
แอมไปกินเฉาก๊วยด้วยนะตู้เย็นอ่ะ
ผักบุ้ง
เออไม่ต้องบอกหรอก
มี
ไปกินแน่นอน
เพราะว่ามันเฉาก๊วยนี่เขาทำจากอะไร
ต้นมันเป็นต้นเฉาก๊วย
แบบ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเฉาก๊วยเขาทำจากอะไร
ถ้าย่าพิมพ์ไปที่ YouTube ป้าบอกว่าเฉาก๊วยชากังราว
อ๋อเขาจะบอกเราเลยใช่ไหม
เออ มันเป็นเฉาก๊วยที่โด่งดัง
อ๋อ
มากออกทีวีออกอะไรเงี้ยคนนิยมทานเยอะ
จ้ะ
แม่ค้าบอกเอาไปให้หมดเลยอย่าให้ต้องตามเอาไปให้นะ
เราซื้อทีไรลืมทุกทีเนาะร้านนี้
<laughs>
แต่ยังไม่ทันไป
อ่ะ
อ่ะไปตามหาถั่วงอก
อ่ะตามล่าหาถั่วงอก
คงไม่มีแล้วมั้งถั่วงอก
โอ
ฮะ
้
ขาดบ่ อ่ะไปแล้วไม่ได้ก็เราก็ไปนู่นแหละ
เอาแต่ผักบุ้งนี่แหละเนาะ
ผักบุ้งนี่แหละ
ถ้าไม่มีถั่วงอกก็ใส่กินผักอย่างอื่นไป
ผักบุ้งที่แอนบอกเลย
จ้าใช่ผักบุ้ง
เออ นะเราใส่ผักกิน เอามีถั่วงอก
เราจะมีอยู่2 ล้านไม่เป็นไร
เราก็ได้แค่2 ล้าน
อืม น้ำอะไร
มีถั่วงอกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับมันก็ไม่ได้ก็กลับแล้วเรา จ้าปะ
เดี๋ยวงอก
มา
จ้ะเออตาบอกว่าถ้าสั่งมาเยอะมันจะเสียนะตาเนาะ
อืม
เออมันเหลือนะฮะ เออ จ้ะ
ไปเราก็ ขึ้นรถนะคะ
เราก็จะไปซื้อหมูบ้านเสียบอย
ซื้อหมู บ้านเสียบอยแล้วก็ กลับ
ออกทางนี้ก็ได้นะแอน
อืม
เนี่ย
นี่ออกนี่
เออ รู้ไหมสลิดเอาหนูไปทิ้งตรงไหน รอตรงนี้แหละ
ถึงแล้ว อ้าวในรถเจ้าอยู่ไหน
เออ มันอยู่ข้างในเขาเก็บให้อย่างดีแอนก็เวียนไปบ้านเสียบอยเลย
อ๋อ
เออ
จะค่อยขี่ตามไป
อ่า เหลือแค่เราสองคน
มาส่งป้าที่บ้านเอารถมอเตอร์ไซค์
ส่งป้าแถวบ้านเอารถมอเตอร์ไซค์
ใช่ ไปเลยแล้วขี่ตามก้น
ไป จ้าไปออกไปด้วยกันในเด้อ อ่ะเรามาดูหมูนะคะ หมูหมู
ตาระวังขวดเหล้าดิ
ฮะ
ขวดเหล้า